สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีพละกำลังเต็มร้อยนะคะทำอะไรมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจดีนะคะเพราะตัวเราเนี่ยเป็นเกษตรแล้วก็กลุ่มรักเราอยู่ แล้วก็มีความตั้งใจมีไฟในตัวเอง แต่อย่าใจร้อนใจเร็วนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีพละกำลังมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพนะคะในช่วงนี้เนี่ย แต่ดาวที่เล็งเรานะคะหรือว่าดาวที่ส่งกระแสถึงเราเนี่ย เป็นดาวคู่ธาตุไฟมันจะทำให้เราทำอะไรรวดเร็วทำอะไรตัดสินใจได้เร็วหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันอาจจะเร็วก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันทั้งนี้เพราะว่าดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุไฟเนี่ยมาจากเรือนอาริด้วยนะคะและดาวราหูก็ไม่ค่อยถูกกับดาวอาทิตย์เท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความรอบคอบมีความละเอียด ถึงจะรอดพ้นปัญหาต่างๆได้นะคะ เริ่มต้นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีกันนะคะ ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีกัน ก็จะเข้าสู่ ราศี กันนี่คือเรือนที่สองก็คือเรือนกระดุมพระร่วมกับดาวอังคารที่เป็นมหาจักร แต่ดาวพุธเป็นเกษตรนะคะการเงินการทองเนี่ยดีนะคะ ก็ถือว่า ไม่ได้คือไม่ได้เสียหายเรื่องการเงินเท่าไหร่แต่อาจจะมีความติดขัดมีปัญหาได้บางประการนะคะเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวอังคารซึ่งอังคารกับพุธไม่ค่อยถูกกันเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็การใช้จ่ายเงินก็อาจจะเกี่ยวพันกับในบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้ด้วยแล้วก็ซื้ออะไรต้องรอบคอบซื้ออะไรต้องคิดดีๆว่ามีความจำเป็นไหมอย่าตามกิเลสมากมายนะคะ อพอดาวพุธเข้าสู่ราศีกันดาวอังคารเข้าสู่ราศีตุล อังคารเข้าสู่ราศีตุลมีมาตรฐานเป็นประนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะเรา พบเจออาจจะเป็นช่วงที่เราพบเจอมิตรสหายหรือ คนเขาเรียกว่าอาจจะ เจอคนหรือเจอ connection อะไรใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะก็จะต้อง ดูดีๆนะคะดูดีๆบางทีเนี่ยนะคะมันก็ไม่ใช่ว่า ไว้ใจได้หมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ต้องมีสติรอบคอบอย่าเชื่อเขามากเกินไปนะคะอย่าเชื่อเขามากเกินไป ให้ตั้งสติถ้าใครชวนทำอะไรก็ตามไม่ว่าลงทุนหรือทำงานใหม่ๆหรืออะไรก็ตามก็ต้องคิดให้รอบคอบให้มีความละเอียดให้มากหน่อยก็จะปลอดภัยนะคะ แล้ววันที่สิบสามกันยายนดาวเกตโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ก็ไปอยู่ในเรือน กัมมะนะคะก็ช่วงนี้งานเราก็อาจจะเยอะงานอาจจะยุ่งวุ่นวายมากหน่อยหรืองานจะต้องมีอะไรที่ต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนปรับปรุงก็ต้องแก้กันไป การเงินการทองเนี่ยนะคะอย่างที่บอกมันไม่ได้ติดขัดไม่ได้ขัดสนอะไรมากมายแต่ปัญหาอุปสรรค การใช้จ่ายเงินของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รอบคอบหรือว่ามีระเบียบที่ดีมันก็จะใช้จ่าย หมดเปลืองไปกับสิ่งที่บางทีมันก็ไม่ได้ว่าเป็นประโยชน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องระวัง ระวังความเสียหายในเรื่องการเงินการทอง ทีนี้ พอดาวเกตเข้าสู่ราศีพุธแล้วดาวศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์ ก่อนหน้านี้เข้าสู่ราศี อยู่ราศีกรกฎนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ก็โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นดาวคู่สมพล ก็เหมือน คนลัคนาราศีสิงห์เหมือนมีผู้ช่วยมากขึ้นละ ทำอะไรก็จะเหมือนมีแรงผลักดันมีคนช่วยเหลือในระดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าปัญหาอาจจะเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะแต่คนลัคนาราศีสิงห์ก็เหมือนก็จะมีผู้ช่วย ช่วยคิดช่วยแก้ปัญหาช่วยผลักดันให้ปลอดภัยด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีแล้วพอวันที่สิบเจ็ดนะคะ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกันเห็นไหมตัวตนของเราไปอยู่เรื่องการหาเงินหาทองแล้วนะคะ ก็ไปมุ่งมั่นไปฝักใฝ่การทำงานหาเงิน ก็จะเบาลงหน่อยนะคะไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิตที่มีความตึงเครียดความกดดันอะไรเนี่ยนะคะบางทีก็เบามาระดับหนึ่งนะคะระดับหนึ่งแต่ความคิดความกังวลหรือความอะไรเนี่ยก็จะต้องหาทางแก้ไขก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นมันก็จะมีคงค้างไว้อยู่นะคะในสิ่งที่เรากดดันถูกกดดันหรือว่ามีความเครียดอะไรบางอย่าง แล้วพอดาวศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันไปแล้วดาวพุธค่ะโคจรย้ายอีกที เข้าสู่ราศีตุลนะคะเจอดาวอังคารละ อังคารเนี่ยกับพุธไม่ถูกกันอยู่ในเรือนนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะเราอาจจะมีความที่ติดขัดหรือไม่ลงรอยหรือมีปัญหา กับเพื่อนฝูงมิตรสหายพี่น้องอย่างนี้ก็ได้นะคะต้องระวัง อ่าแล้วก็ การใช้จ่ายเงินของเราเนี่ยนะคะบางทีก็จะเป็นในลักษณะที่ ใช้จ่ายหมดเปลืองไปกับการออกสู่สังคม การ เขาเรียกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราวิ่งเต้นหรือหาเงินทำนองนี้ คือเป็นนายหน้า วิ่งเต้นวิ่งหาตลาดอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ถามว่าง่ายไหมมันไม่ง่ายนะคะมันก็อาจจะมีอุปสรรค มากอยู่แต่โดยรวมมันก็จะไปได้ด้วยดีนะคะแต่มันต้องผ่านก่อนผ่านด่าน ผ่านบททดสอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะอะไรที่เป็นเงินเป็นทองเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะคะ คว้าไว้ก่อนบางทีมันอาจจะมีเงื่อนไข แต่ ทั้งนี้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงมันก็ผ่านไปได้นะคะเพราะตัวเราเนี่ยนะคะก็ยังมีดาวศุกร์กุมลักษณ์ ก็จะเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมอยู่ใคร เห็นใครก็สงสารใครก็เมตตาอยู่นะคะถึงแม้จะมีดาวเสาร์เล็งดาวราหูเล็งมันก็อาจจะทำให้เรามีความเครียดความกดดันแต่โดยรวมเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ย่อท้อกับปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะผ่านไปได้อย่างดีแล้วก็ สวยงามด้วยนะคะก็คือได้รับผลตอบแทนที่ดีด้วย ส่วนเรื่องการเงินการทองอ่าก็เหมือนที่กล่าวไป ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางการติดต่อการเข้าสู่สังคมและการงานของเราก็จะมีการ ขยับมากมายคืองานอาจจะเยอะงานอาจจะยุ่งวุ่นวายก็แก้ไขปัญหาไปตามสเต็ปนะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์จะออกแนว มีความกดดันมีความเครียดบางอย่างด้วยนะคะ ทำให้เราอึดอัด นะเพราะฉะนั้น ก็ระวังใจตัวเอง พออึดอัดแล้วมันก็อาจจะพูดอะไรผงๆพลางๆไปแล้วก็ทำให้เกิดความเครียดทั้งสองฝ่ายอันนี้ต้องระวังนะคะ คนที่รอคอยความรักความสัมพันธ์มีโอกาสพบเจอ แต่มันก็เป็นจังหวะที่ไม่ได้สมบูรณ์เพราะว่าเจอตอนนี้ก็จะมีความเครียดผสมลงเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยดูกันไปก่อนดีกว่านะคะทีนี้เราจะมาเปิดไพ่ เสียงไพ่ถามนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอยากจะแนะนำอะไรเรา สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดานะคะจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีสิงห์ อยากจะบอกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอยากจะบอกอะไรขอสามใบนะคะ อยากจะบอกอะไร ขอสามใบ สามใบสามใบ คนลัคนาราศีสิงห์สามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง อ่า Two of Cup ไพ่ใบที่สอง Ten of Pentacles อ่า ไพ่ใบที่สาม Five of Wands นะเห็นนะคะ ก็จะบ่งบอกว่า คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะก็จะได้รับการร่วมมือได้รับกัลยาณมิตรที่ดีในการช่วยเหลือการหาเงินหาทองนะคะ ได้อยู่ แล้วก็สร้างผลสำเร็จ ความมั่นคงอยู่แต่มันต้อง ฝ่าฟันปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคอยู่นะคะอาจจะมีปัญหาอะไรที่เราจะต้องตามแก้ไข อาจจะต้อง เหมือนกับมีคู่แข่งมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องรอบคอบทำอะไรให้ให้ละเอียดแต่โดยรวมและดวงชะตาดี มีคนช่วยเหลืออยู่นะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดีอยู่ แต่มันไม่ง่ายนั่นเองนะคะคุณต้องฝ่าฟันให้มากหน่อย แล้วคุณก็จะได้สมดังที่หวังนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่จากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นแนวทางสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ